มาแล้วติ่มซำควันฉุยๆของเรา มื้อแรกของเรานะคะที่สุราษฎร์จ้า นี้จะเป็นร้านติ่มซำสุธารสเฮียกินไรซาลาเปาเนี่ย ติ่มซำสุธารสนะคะ นี่คือผลงานของเรา เขาจะมีโซนให้นั่งแบบ อันนี้เรานั่ง outdoor เนาะ มีข้างหน้า หน้าแบบติดริมถนน แล้วก็มีข้างหลัง แล้วตรงกลางก็จะเป็น อ่ำห้องแอร์ แล้วก็ตะกี้นะคะ เช็คบิลมา มีติ่มซำทั้งหมด สิบสาม เข่ง แล้วก็มีไข่กระทะของเฮียเป็นไข่ลวก แล้วก็มีซาลาเปาทอด กาแฟคาปูชิโน่สอง ก็ยอดรวมอยู่ที่ ห้าร้อยห้า บาท ก็ ราคา สูงนิดนึง นิดนึง ประมาณนึง ประมาณนี้ ฝากท้องได้ อ๋อ ที่นี่มีที่จอดรถด้วยนะคะ เยอะเลย จอดรถเยอะมาก ค่อนข้างสะดวกเรื่องนี้ โอเคค่ะ ตอนนี้พวกเรามาแวะกันที่ร้านประจำของเราอีกแล้ว ป้านีกมร้อย
อืม
อากาศดีมาก
อากาศดีวันนี้เย็นสบาย
ใช่ แวะมากินข้าวกลางวันก่อนนะคะ ก่อนเข้าโรงแรม เดี๋ยวให้ดูว่าวันนี้เรากินอะไรกัน
เอ่อเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะคะ
อันใช่แล้วแกงส้ม ปลากระพง
อันนี้พี่เขา present มาก
ปลาเนื้ออ่อน
ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียม
อ่า เขาบอกว่าเนื่องจากว่าของเพิ่งเข้าอ่า
นะ ปลาเพิ่งมา
เลยอยากให้กินสดๆอันนี้เป็น
เอออันนี้อันนี้ต้องมาต้องกินเลย
อะไรนะ ลืมชื่อ
ใบเหลียงผัดไข่
ใบเลี้ยงผัดไข่ น้ำพริกกะปิผักสดเป็นเมนูที่แถมทุกโต๊ะ
ใช่ครับมีจัดให้
อ่าใช่
เนาะอันนี้แกงส้มเดี๋ยวลองชิมหน่อยนะ โหสีแบบแซ่บมากอ่ะ อืมรสชาติกลมกล่อม เผ็ด
ดูปลาดิดูปลาปลาแบบเป้งมาก
อืมดูปลาปลานี่ปลาตัวใหญ่มาก
อื
ชิ้นบะเฮก
มหนาแบบนี้มาก
นะครับ นี่ หัวน้ำแกงส้มแบบสะใจอ่ะเปรี้ยว
อืมคิดถึงแม่เลยนะ
อืมเปรี้ยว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 รสชาติกลมกล่อมอ่ะเปรี้ยวเค็ม
แม่ต้องชอบแน่
ได้ครบรสครับอันนี้ใบเหลียงผัดไข่
เหมือนดูมีแต่อ่อนๆเนาะ
ซึ่งอืมเพราะปกติบางบางที่ก็มี
ก็จะมีแต่ใบแก่
มีแต่ใบแก่มาให้อันนี้แบบใบอ่อนเลยดี อืม อร่อย
เออ
ใบอ่อน
แต่ใบอ่อนๆเออ
ไม่เหนียว ดุกดิก
อ๋ออันนี้ก็ทอดกรอบแบบกรอบนุ่ม
อืม
ปะกรอบนุ่มไม่ใช่กรอบไม่ใช่กรอบกรอบแข็งเออกรอบนุ่ม
อืม กรอบนุ่ม ไม่กรอบแข็ง คือ
สดปะ
สดสด สดไม่คาวไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวเลย ออกเค็มหน่อย
อ่าอ่าเหมือน
อืมแต่จริงๆต้องกินกับข้าว
ปรุงรสนี้
อืม โอเคอ่ะเดี๋ยวลอง น้ำพริกหน่อย อืม เปรี้ยวมะนาว โอ้
คือแบบ
มานี่พลาดไม่ได้เลยเพราะว่าเขาแถมน้ำพริกให้อยู่ทุกโต๊ะอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่แบบอร่อยมากใช่แบบครบรสเลยเปรี้ยวเผ็ด
ซึ่งน้ำพริกที่นี่อร่อยมากเลยนะ ใช่ เปรี้ยวเผ็ด โอเค
คือแบบอร่อย
งั้นเดี๋ยวเรามากินข้าวกันละไม่ไหวละ
เลย
กินข้าวก่อนนะ
ตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ มาแวะคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะคะ ชื่อเคียวจิน สวัสดีค่ะชาวเรานะคะ สวัสดีชาวเที่ยวเบาๆ light.travel นะคะ ตอนนี้เราอยู่สุราษฎร์ธานี ที่นี่คือคืนแรกของเรานะคะ ชื่อ Bridge Hill Cafe อ่าเขามีคาเฟ่แล้วเขาก็มีบ้านพักด้วย เดี๋ยวพา room tour วิลล่าของเรา เรียกวิลล่าได้ไหม
ได้แหละ มันคือวิลล่า
เออ ตรงที่เรายืนอยู่แบบนี้ค่ะ บ้านแบบนี้มีแค่สองหลังนะคะ แล้วก็ข้างหลังที่เห็นเป็นเต็นท์ๆเนี่ยมีสามหลังเล็กๆ ประมาณนี้ ความพิเศษของหลังเราก็คือหลังใหญ่กว่า มีหลังใหญ่กว่า แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งชมวิว แบบนี้ จริงๆเราจะต้องกินหมูกระทะเย็นนี้ตรงนี้
อืม
แต่จากสภาพฟ้าที่อยู่ดีๆก็มืดเนี่ยคาดว่า
เออ จะได้กินไหม
ได้กินในบ้านแน่
เออ
ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็จะมีนี่ค่ะ อ่างแช่ไอ มีอ่างแช่ด้วย มีอ่างแช่แบบแช่แน่น้ำตีฟองชมวิว เขา แล้วก็มีเปตาข่ายด้วยนะคะหน้าห้อง
หนีไปอยู่ในห้องกันดีกว่า
เดี๋ยวพาไป room tour ในห้องเพราะว่าฝนลงแล้ว
ใช่ ฝนเริ่มลงละปลายจ้า
เดี๋ยว
ว่า
เลี้ยวไปห้องน้ำก่อนได้ไหม
โอเคไป
กลับหลัง <laughs> แล้วก็ พอเป็นบ้านหลังใหญ่ใช่ไหมคะ ห้องน้ำอ่ะเขาจะอยู่แยกออกมาข้างนอก จริงๆหลังเล็กก็เหมือนกันที่น้องพาดูฝนตก
ไปไปไป
ไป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 
รีบไปดีกว่า
ไปไปก็คือเนี่ยค่ะ ก็จะมีอันนี้กันอันนี้เรียกอะไรวะไม้ไผ่
ผมเริ่มไม่
นี่แล้วก็จะมีอ่างล้างมืออยู่ข้างหน้าพร้อมกระจก แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนห้องน้ำ ก็จะแบบอิงธรรมชาติมาก เนี่ยมีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็แชมพู shower แล้วก็ชักโครก
อืม
แล้วก็ชั้นวางของ แล้วก็มีพวกแปรงสีฟันอันนี้
เออเจอ มียาสีฟันบาร์บีคิวขายเหรอ
ขายขายขาย ขาย
อ๋อ
แปดสิบบาทซอล
จริง
น่าจะแบบเหมือนฝรั่งอะ
อ๋อแบบเผื่อลืม
เยดอะไรอย่างนี้เดาเอานะนี่ก็คือขายก็ประมาณนึงค่ะได้อยู่ได้อยู่
อืมเผื่อลืมเอามา ป่า
โอเคแล้วอันนี้คือเราก็เข้ามาอยู่ในห้องฝนลงหนักเลยแค่เดินก้าวเข้าห้องเองอ่ะโอ้
ใช่แป๊บเดียว
เออ อืมอะไรวะ <laughs> ก็คือบันไดบ้านอ่ะมันค่อนข้างสูง
ชันอืม
ไม่ค่อนดีกว่า
ชันเลยอ่ะ
สูงแล้วก็ชันแล้วก็เขาเรียกอะไรหน้าบันไดปะ
อืม อ่าอ่าตัวชั้นอ่าอ่า
หน้าบันไดอ่ะมันเท้าหนูว่าวางได้แบบ คนเดียวอ่ะคือมันแคบอ่ะเออ
เอ่อตัวขั้นบันไดแคบอืม
คือเวลาขึ้นเดินก็แบบโคตรระวังนิดนึง ใครตรงนี้เอาเพิ่งสังเกตว่ะอ๋อไม่มีทีวี
ว่า ไม่มีฮะ
อ๋อเขาให้เราอยู่กับธรรมชาติซึ่งซึ่ง
อยู่กับธรรมชาติใช่ฟังเสียงฝนไป
เออเสียงฝนเสียงกระจักจันแล้วก็อะไรนู่นนี่นั่น
เออเสียงจักเสียงจิ้งจก
ประมาณนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเคาน์เตอร์รวมๆ น่าจะมีให้ห้อยเสื้อผงเสื้อผ้าได้นิดหน่อยแต่ว่าน่าจะ
อ่าใช่เป็นราวตากผ้าอืม
น่าจะไม่ค่อย work เพราะมันน่าจะละของ
ไม่ค่อย work ใช่เขาวาง
อืม อันนี้ก็จะมีแค่ฟรีก็คือจะมีน้ำน้ำเปล่ากับอ่อม อันนี้ กาแฟกับโอวัลตินนะคะ ส่วนมาม่ากับเลอันนี้ก็คือเสียตังค์แต่ที่ชอบก็คือเขามีชุดยาสามัญประจำบ้านให้กับ
อ่า
ที่ฉีดกันยุง
อ่า
ถ้าเอากลับก็ห้าสิบบาทเด้อ
อืม
เข้าใจได้แหละ
ใช่
เฮ้ย หรือขายวะ
ขายเปล่าขายที่เออ
อ๋อขายไม่ได้ให้ใช้ <laughs> ขาย แล้วก็ตู้เย็นก็ตู้เย็นไซส์ใหญ่อยู่นะ โอเค ก็มีเครื่องดมเครื่องดื่มนู่นนี่นั่น ชั้นล่างนี่ของเรานะคะ
เออ
ประมาณนี้ แล้วก็น้ำดื่มของโรงแรมเพิ่มให้อีกสอง เท่ากับเป็นสี่ขวด
ใช่ อืม
ก็โอเคเนาะ โอเค แล้วตรงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนเตียงนอนจ้า
เป็นไง
firm
อืมเนี่ย
ประมาณนี้ แต่ว่าของใช้ก็ครบนะคะ
เออผ้าเช็ด
มีผ้าขนหนู ผ้าเช็ด
อืม
ผ้าเช็ด ผ้าช่วยขนหนูกับผ้าเช็ดหัว
เออ
แล้วก็มีหมอนอย่างละสองใบ
อ่าสอนขึ้นมาใช่
แต่ว่าแอร์เย็นมาก
ใช่
อันนี้ happy มาก
แอร์เย็นเลย
ใช่ Morning ค่ะ
Morning ครับ
ดีอ่ะ
อืม
มันดีมาก
เฮ้ยแต่วิวดีมากเลยนะตอนเช้ากินข้าวนี่แบบ
อืม
โห มันคนละ feel กับไปทะเลเนาะเออ
อืม แล้วแบบอากาศดีมากคือเมื่อ่คืนฝนตกไม่
ใช
มันตกตั้งแต่เย็นเมื่อวานเลยค่ะ แล้วก็ทั้งคืนแล้วเรานอนเกือบเที่ยงคืนเนาะ
<laughs> อืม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 
ก็ยังตกอยู่ แต่ว่าเขาไม่ได้ตกแบบเป็นพายุอะเนาะ
ใช่ อืม
เขาก็ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดตกตกเบาๆอะไร
ใช่ อืม แล้วก็เออ
เช้านี้โรงแรมก็เอาอาหารมาเสิร์ฟให้ที่ห้อง
ใช่ถึงห้องเลย
เป็นข้าวผัดเนาะ
สะดวกดี อืม
เป็นข้าวผัด เดี๋ยวค่อยตัดรูปไปดู
อืมฮึ
แล้วก็มีผลไม้
อืม
นิดนึงแล้วก็น้ำกาแฟก็
อืมอืม
มันโอเคมาก การเดินทางทำให้เราตื่นเช้ามาก
อืมฮึ
เจ็ดโมง
<chuckles> อ้อมันก็จะมีเรื่องหนึ่งคือเอ่อเสียงรถบรรทุกตอนกลางคืนน่ะอาจจะดังหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรงถึงให้ตื่นนะก็ไม่ตื่นแหละจริงๆแล้วก็จริงเราเหนื่อยด้วยแหละอืมเพราะเมื่อวานตื่นเช้ามาก
อ๋อ เราง่วง <laughs> คือเราอยู่ติดถนน
เออ
แต่ว่ามันก็เข้ามาประมาณ
ก็อยู่นะประมาณร้อยเมตร
ไม่รู้ว่าน่าจะเกิน
อืมประมาณเออประมาณนั้นน่ะไม่ไม่ไม่มาก
มันก็ได้ยินเสียงรถแหละค่ะ
อืมเนี่ยได้ยินไหม อืมอ่ะประมาณนี้ไม่ได้รุนแรงมาก แต่ถ้าสิบล้อเขาเครื่องท่อดังๆก็จะมีหน่อย อืม โอเค แล้ววันนี้เราจะทำอะไรต่อ
เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปนอนที่เขื่อนเชี่ยวหลาน
เขื่อนเชี่ยวหลานเราเคยไปไหมเราเคยไปแล้วแต
อยากเข้าไปมาก เราเคย่ไปแล้วแต่เราไม่ได้ไปพัก
อ่าใช่เรายังไม่ได้เข้าไปพัก
วันนี้เราจะเข้าไปนอนในเขื่อนเลย
เนาะ โอเค เราเดี๋ยว
มันเลยเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องตื่นเช้า
ต้องตื่นเช้าเพราะว่าเขานัดกันเช้าอยู่อืม
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเล่ารายละเอียดทริปให้ฟังอีกที
อืม โอเคจ้างั้นขอกินข้าวเช้าต่อนะ อืม Morning โอเค